ใครที่อยากเป็นสุลต่านเกมตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน Douluo Dalu ไม่ควรพลาดกับร้านรับเติมเกมดีๆจากทาง Richman Shop ถูกคุ้มปลอดภัยรวดเร็วทันใจบริการการเติมเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องพักกันเลยทีเดียวเชียวและที่สำคัญแพ็คแต่ละแพ็คของเขาบอกเลยว่าเติมถูกกว่าเติมเองมากๆสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะเปย์กดไปที่ลิงก์ Richman Shop ที่อยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้หรือจะติดต่อผ่านไลน์ แอท Richman Shop ก็ได้อย่าลืมต้องมีแอดอยู่นำหน้าด้วยนะครับส่วนวิธีการเติมง่ายมากๆเพียงแค่ทำตาม ห้า ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ล็อกอินบัญชีที่ผูกกับเกม สอง เลือกเซิร์ฟเวอร์ในเกมที่เพื่อนๆเล่น สาม เลือกแพ็คที่อยากจะเติม สี่ เลือกไปที่ Razer Gold Pen และกดสั่งซื้อ ห้า กด Copy Link ยู อาร์ แอล ตามช่องนี้แล้วส่งให้แอดมินรอสักครู่เงินจะเข้าในเกมทันทีและสุดท้ายนี้ทางเว็บ Richman Shop ก็ยังมีการบริการการเติมเงินเกมอื่นๆอีกมากมายใครที่เป็นสายเปย์สายทุ่มทุนก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันได้
Okay.
Richman Shop เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์ Mobile อ๋อสำหรับวันนี้ตัวเกม Douluo Dalu เขาได้ทำการอัปเดต patch และก็อัปเดตตัวละครใหม่เข้ามาให้เราได้ทำการสุ่มกันซึ่งเจ้าตัวละครตัวนี้มีชื่อว่าพรหมยุทธ์ม้าน้ำนะครับจะเป็นสาย support ที่รูปร่างโมเดลของเขาแต่ละอย่างคือหล่อมากๆฮะอีกทั้งตัวละครตัวนี้มี skill support เพื่อนร่วมทีมที่โคตรของโคตรดีเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียด skill ของเขาแต่ละอันกันดีกว่าสำหรับอันแรกจะเป็นสายดอกไม้นะครับวงแหวนที่หนึ่งโล่รวมทะเลสวรรค์ตัวละครม้าน้ำจะทำให้ฝ่ายของเราทั้งหมดได้รับการอัปเกรด
Okay.
Max เอช พี นะครับผมจำนวน เจ็ดสิบหกจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ จากนั้นฝ่ายเราก็จะทำการแปลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า เอช พี ที่ยังคงเหลืออยู่มากลายเป็นโล่ให้กับเราต่อเนื่องจำนวนหนึ่ง turn นี่ขนาดสายที่หนึ่งนะก็เป็นอะไรที่ดีแล้วนะครับมอบ Max เอช พี นี่คือสุดๆเลยนะครับผม เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ รวมกับการเพิ่มโล่ให้ด้วยหากมีวงแหวน หนึ่งพัน ปีก็จะเพิ่มโล่ขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่น ปีก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองหมื่นห้าพัน ปี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมา ห้าหมื่น ปีทำการขับสลายสอง debuff บนตัวละครเป้าหมายได้ด้วยและ หนึ่งแสน ปีจำนวนโล่เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าอันเนี้ยใส่สักประมาณ ห้าสิบเค ก็ถือว่าดูดีแล้วนะแต่ถ้าอยากให้ตัวละครฝ่ายเราถึกๆอึดๆหนาๆจัดไปเลย หนึ่งแสน ปีตอนสี่ดาวแดงแจ่มๆครับตัวละครตัวนี้ต่อมาจะเป็น skill วิญญาณอันที่สองนะครับผมมนุษย์ยูขุมพลังขนาดเจ้าตัวม้าน้ำรอดชีวิตฝ่ายเราจะทำการอัปเกรด หนึ่งร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่า Max เอช พี ก่อนศัตรูจะลงมือนะฮะเจ้าตัวม้าน้ำจะทำการเสริมโล่มนุษย์ยูนะครับผมให้กับลูกทีมของเราหนึ่งตัวละครสามารถดูดซับ damage ได้นะฮะเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า Max เอช พี ที่เจ้าตัวม้าน้ำนั้นมีอยู่และเจ้าตัวโล่มนุษย์ยูตัวนี้เนี่ยมันก็จะทำการ buff คงอยู่ได้หนึ่ง turn นะครับผมดูด damage นะหรือว่าดูดซับ damage ที่เราโดนมาเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเจ้าตัวม้าน้ำนั่นเองหรือว่าค่า Max เอช พี สูงสุดของเจ้าตัวม้าน้ำนะฮะส่วนการทำวงแหวน หนึ่งพัน ปีถ้าเกิดว่าโล่ไอตัวเนี้ยมันหายไปเป็นครั้งแรกนะ damage ที่เราได้รับภายในหนึ่ง turn มันก็จะลดลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่น ปี damage ลดลง เจ็ดสิบห้ ห้าเปอร์เซ็นต์ สองหมื่นห้าพัน ปี damage ลดลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าข้ามมาเป็น ห้าหมื่น ปีก็จะมีสถานะอื่นเพิ่มเติมขึ้นมานั่นก็คือขณะเจ้าตัวม้าน้ำเสริมโล่สามครั้งทุกๆครั้งที่เขาเสริมโล่ตัวนี้เนี่ยมันก็จะเสริมให้กับลูกทีมของเราได้ด้วยนะครับผมจำนวนสองคนแล้วก็วงแหวน หนึ่งแสน ปีถ้าเกิดว่าไอ้เจ้าตัวโล่มฤตยูตัวนี้ทำการชำรุดหรือว่าเกิดการเสียหายมันก็จะทำการหักล้าง damage ทั้งหมดหลังจากการโจมตีที่เราโดนมาทั้งหมดออกไปนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้นี่ support ได้ดีนะโดยรวม skill นี้ก็ถือว่าแจ่มเหมือนกันสำหรับสายดอกไม้ต่อมาจะเป็นวงแหวนที่สามเจ้าตัวม้าน้ำจะทำ damage ใส่ศัตรูนะครับผม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่า เอช พี นะยิ่งมีเลือดเยอะก็ยิ่งต่อยแรงและหลังจากที่เขาต่อยไปแล้วมันก็จะได้รับสถานะคลื่นคงคามาจำนวนสอง turn ซึ่งไอ้เจ้าตัวคลื่นคงคาเนี่ยมันก็จะเป็นสถานะพิเศษนะเมื่อวิญญาจารย์โจมตีหนักโจมตีว่องไวหรืออาวุธลับนะครับผมโจมตีปกติเจ้าตัวม้าน้ำจะใช้หนึ่งคลื่นตัวเนี้ยทำให้ damage การโจมตีปกติครั้งนั้นสูงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับ skill นี้เอาไปลงตีกระดูกได้นะคุณผู้ชมคือถ้าเราไปใช้กับถังลับเนี่ยโอ้โหยิงแรงแน่นอนฮะส่วนการทำเป็น หนึ่งพัน ปีนะครับผม damage ก็จะสูงขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่น ปี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สองหมื่นห้าพัน ปี สองร้อยห้าสิบ กระโดดข้ามมาเป็น ห้าหมื่น ปีก็เพิ่มไปเลย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โหคือเยอะมากนะแล้วก็ หนึ่งแสน ปีจะทำให้ตนเองเนี่ยได้รับสามคลื่นคงคาเมื่อวิญญาจารย์สายโจมตีหนักโจมตีว่องไวปล่อย skill ม้าน้ำก็จะใช้หนึ่งคงคาทำให้ skill วิญญาจารย์ครั้งนี้ damage สูงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันเพิ่มขึ้นรัวๆฮะดามง damage แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูวงแหวนสุดท้ายกันนะครับผมนั่นก็คือวงแหวนที่สี่สายดอกไม้เจ้าตัวม้าน้ำจะทำให้เป้าหมายลงมือทันทีและกลับตำแหน่งไปยังที่เดิมนะครับผมพร้อมกับเสริมให้พรซึ่งจะทำการอัปเกรดพลังโจมตีเท่ากับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีที่เจ้าตัวม้าน้ำนั้นมีอยู่และวิญญาจารย์แต่ละอาชีพเขาจะมีการให้พรตัวนี้ได้เพียงแค่หนึ่งตัวเท่านั้นขณะที่เจ้าตัวม้าน้ำใช้ skill นี้อีกครั้ง unit ที่มีการให้พรจะได้รับใน turn ใหม่ทันทีส่วนคำอธิบายเพิ่มเติมของการให้พรก็จะเป็น buff ต่อเนื่องแบบถาวรนะครับสามารถถูกขับสลายได้เป็นการอัปเกรดพลังโจมตีตามอัตราหนึ่งของพลังโจมตีที่เจ้าตัวม้าน้ำนั้นมีอยู่หากมีวงแหวน หนึ่งพัน ปีขณะที่เราให้พรก็จะมีการฟื้นฟูพลังวิญญาณให้กับเป้าหมายหนึ่งแต้ม หนึ่งหมื่น ปีฟื้นฟูไปเลยสองแต้ม สองหมื่นห้าพัน ปีเมื่อทีมเราสะสมครบสองพรนะฮะ speed ของฝ่ายเราจะสูงขึ้นห้าสิบแต้ม ห้าหมื่น ปีมีเก็บครบสะสมสามพรนะฮะ speed ของเราก็เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิม สองหมื่นห้าพัน ปีมันนับเป็นแต้มนะครับผมห้าสิบแต้มแต่อันนี้นับเป็นเปอร์เซ็นต์มันจะเร็วกว่าเดิมเยอะแบบเยอะมากๆส่วนวงแหวน หนึ่งแสน ปีถ้าเกิดว่าเราเก็บสะสมสี่แต้มนะครับผมหรือว่าสี่ให้พรวิญญาจารย์สายโจมตีหนักโจมตีว่องไวและอาวุธลับจะมี damage ของ critical เนี่ยแรงขึ้นนะครับผม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือแรงแบบแรงทวีคูณเลยนะสรุปง่ายๆเลยวงแหวนอันนี้เอาไปตีกระดูกมันๆครับบอกตามตรงและเดี๋ยวเรามาลองดูวิธีการใช้งานกันบ้างครับสำหรับอันแรกเลยนะจะเป็น skill วิญญาจารย์อันที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือการ buff โล่ แบบนี้ให้กับเพื่อนในทีมนะครับหรือว่ามอบ Max เอช พี ให้กับเพื่อนในทีมถ้าเกิดว่าเลือดมันล้นหรือว่า Max เอช พี มันล้นมันก็จะเป็นการเพิ่มโล่แบบนี้ให้นะฮะหลังจากเราโจมตีไปแล้วโล่พวกนี้มันก็จะหายส่วนการโจมตีปกติมันก็จะทำให้เจ้าตัวม้าน้ำมันได้รับคลื่นคงคาอยู่ในตัวนะครับผมจำนวนสองชั้นนะฮะเป็นระยะเวลาสอง turn จากแรกๆนะแต่ถ้าเราต่อยไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับผม สองสาม ชั้นได้แบบชิวๆเมื่อเพื่อนเราทำการโจมตี damage มันก็จะรุนแรงมากขึ้นอ่ะเราลองต่อยเพิ่มปุ๊บเห็นไหมมันก็จะเป็นสามชั้นละพอเพื่อนโจมตีชั้นมันก็จะหายไปนะครับอ่ะใต้มือฝ่ายโจมตีเห็นไหมชั้นมันก็จะหายไปเอาเป็นว่ายิ่งต่อยเก็บไปเรื่อยๆเนี่ยชั้นตัวนี้มันก็จะเพิ่มมากขึ้นนะฮะถ้าเรามีตัวละครภายในทีมเยอะๆก็เนี่ยสามารถใช้งานได้แบบชิวๆ damage ตรงนี้มันก็จะรุนแรงมากขึ้นนะส่วนท่าสุดท้ายเป็นการให้พรนะครับเราเลือกเป้าหมายเป้าหมายหนึ่งนะฮะใครก็ได้นะครับเลือกไปเลยภายในทีมเราแล้วก็ทำการกด buff ให้แบบนี้ฮะการให้พรก็จะมีไอ้เจ้าตัวม้าน้ำตรงเนี้ยเดินรอบๆตัวไปด้วยนะซึ่งไอ้ลูกน้ำที่ลอยลอยอยู่ตรงเนี้ยมันจะทำให้ damage ของตัวละครเราเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างที่จะเยอะตามที่วงแหวนได้กำหนดเอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นใส่หมื่นปีใส่ สองหมื่น ปี ห้าหมื่น ปีแสนหนึ่ง damage มันก็จะแรงตามนั้นนะจ๊ะหากเราใส่ซ้ำที่ตัวเดิมก็ไม่เกิดผลอะไรนะเพราะฉะนั้นไอ้ท่าเนี้ยมันต้องใช้ทุกๆตัวนะครับผมหรือว่าใส่ให้ทุกตัวนั่นเองเนื่องจากผล buff ของเขามันอยู่ตลอดทั้งเกมนะลองสังเกตดูตรงนี้นะครับผมมันจะเป็นรูป infinity คือมันจะอยู่ตลอดเลยนะฮะแนะนำให้ใส่ทุกๆตัวหรือไม่เวลาเราไปตีกระดูกเนี่ยเราก็ใส่ให้กับถังลับถังเฉินหรือว่าไอ้เจ้าตัวหกปีก เอส พี ก็ได้ damage การโจมตีกระดูกมันก็จะรุนแรงมากขึ้นต่อมาเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของสายกิเลนกันบ้างเริ่มกันที่ skill วงแหวนที่หนึ่งเลยนะครับเจ้าตัวม้าน้ำจะทำการฟื้นฟู เอช พี ให้ลูกทีมที่กำหนดเป็นจำนวนเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ที่เจ้าตัวม้าน้ำนั้นมีอีกทั้งยังสามารถเพิ่มโล่มรกตให้เพื่อนๆในทีมได้อีกซึ่งไอ้เจ้าตัวโล่มรกตตัวนี้มันก็จะเป็นการ buff คงไว้จำนวนหนึ่ง turn ดูด damage เท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า Max เอช พี ที่เจ้าตัวม้าน้ำมีและขณะเริ่ม turn ผู้ที่มี buff นี้นะครับผมจะได้รับการฟื้นฟูพลังวิญญาจารย์จำนวนหนึ่งแต้มและขณะที่ทำการลบจะทำการฟื้นฟู เอช พี ให้กับ unit ที่มี เอช พี ต่ำที่สุดจำนวนเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของโล่ที่ยังคงเหลืออยู่วงแหวน หนึ่งพัน ปีรับฟื้นฟูไปเลยจำนวนสองแต้ม หนึ่งหมื่น ปีวิญญาณฟื้นฟูไปเลยสามแต้ม สองหมื่นห้าพัน ปีดูด damage เท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า Max เอช พี ห้าหมื่น ปีหากขณะที่เราทำการรักษาเป้าหมายนั้นติด critical จะทำการเพิ่มโล่คลื่นมรกตให้กับลูกทีมจำนวนสองคนที่มีพลังโจมตีสูงสุดและ หนึ่งแสน ปีนะครับผมเมื่อตนเองหรือว่าลูกทีมได้รับ damage จนถึงความตายหากบนสนามยังมีเจ้าตัวโล่คลื่นมรกตตัวนี้อยู่ม้าน้ำก็จะทำการเก็บโล่คลื่นมรกตตัวนี้ไปคืนหนึ่งอันนะครับแล้วก็ทำการฟื้นฟู เอช พี ให้กับเป้าหมายจำนวนที่เท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า Max เอช พี ที่เจ้าตัวม้าน้ำนั้นมีอยู่สรุปโดยรวมง่ายๆ skill นี้เป็นการฟื้นฟูเพื่อนในทีมล้วนๆครับผมต่อมา skill ที่สองฮะขณะเจ้าตัวม้าน้ำรอดชีวิตอยู่นะฮะจะทำการอัปเกรด critical damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับลูกทีมของเราทั้งหมดอีกทั้งถ้าเกิดว่าเพื่อนในทีมของเราทำการสูญเสียมากไปกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ที่เขามีก็จะทำการรักษาเขาอีกจำนวนเท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ที่เจ้าตัวม้าน้ำนั้นมีอยู่และปลดล็อกหนึ่งสถานะควบคุมทิ้งไป หนึ่งพัน ปี critical damage เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่น ปี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สองหมื่นห้าพัน ปีเพิ่มไปเลย หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าหมื่น ปีเพิ่มขึ้นไปอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่งแสน ปีเพิ่ม damage critical เท่ากับจำนวน max คิด พี ของเจ้าตัวม้าน้ำที่มีอยู่ สรุปโดยรวมอันนี้นะครับผมเป็นการเพิ่ม cri damage ที่รุนแรงมากๆ ยิ่งถ้าเกิดเจ้าตัวม้าน้ำนั้นมีเลือดเยอะหรือว่าเล่นเป็นสาย เอช พี วงแหวนขึ้นอนันต์ตัวนี้จะมีผลดีต่อทีมโคตรๆฮะมากันอย่างรวดเร็วที่ skill ที่ สาม เจ้าตัวม้าน้ำจะทำการโจมตีใส่ตัวเป้าหมายหนึ่ง unit ด้วย damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และทำการเสริมสถานะฟื้นฟูให้กับ unit ฝ่ายเราที่สัดส่วนต่ำที่สุดให้กับจำนวนเท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า max เอช พี หากมีวงแหวน หนึ่งพัน ปีฟื้นฟูเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่น ปี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองหมื่นห้าพัน ปี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าหมื่น ปีขณะเริ่ม turn unit ที่ถูกรักษาได้ฟื้นฟูเลือดอีกจำนวนเท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า max เอช พี อีกและ หนึ่งแสน ปีฟื้นฟูเข้าไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยรวม skill นี้ฟื้นฟูเพื่อนในทีมล้วนๆครับผมเป็นการเพิ่มเลือดกันแบบรัวๆยิ่งเจ้าตัวม้าน้ำมีเลือดเยอะอย่างที่บอกไปมันก็จะทำการฮิวเลือดให้เพื่อนในทีมได้เยอะมากๆสรุปนี่สายกิเลนทั้งสามวงอันนี้นี่มา เอช พี ล้วนๆเลยนะฮะหรือว่าเป็นสายฟื้นฟู support แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และ skill สุดท้ายน้องเอลม้าน้ำมหาสมุทรเจ้าตัวม้าน้ำจะทำการอัญเชิญเจ้าตัวเอลม้าน้ำมาจำนวนหนึ่งต้นและทำการคืนชีพลูกทีมทั้งหมดที่ตายไปทำให้ เอช พี ของพวกเขาฟื้นฟูจนถึง สิบเปอร์เซ็นต์ และก็ยังเชิญเอลม้าน้ำจำนวนที่เท่ากับการฟื้นคืนชีพขึ้นมาเพิ่มเติมอีกซึ่งผลลัพธ์ในการคืนชีพจะเป็นผลสนามต่อสู้ละหนึ่งครั้งทุกการใช้พลังวิญญาณหนึ่งแต้มของศัตรูเจ้าตัวเอลม้าน้ำจะทำการฟื้นฟู เอช พี ให้หนึ่ง unit ของฝ่ายเราที่มีค่าเลือดหรือว่า เอช พี ต่ำสุดเป็นจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ของเจ้าตัวพรหมยุทธ์ม้าน้ำที่มีอยู่นั่นเองแล้วก็เจ้าตัวเอลม้าน้ำตัวนี้มันจะเป็นสถานะพิเศษซึ่งจะอยู่ตลอดถาวรทั้งเกมนะฮะจนกว่าจะจบการต่อสู้หากเราใส่วงแหวน หนึ่งพัน ปีเจ้าตัวเอลม้าน้ำแต่ละตนจะทำให้ damage ของฝ่ายเราสูงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่น ปี damage เพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ สองหมื่นห้าพัน ปี damage เพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ ห้าหมื่น ปี damage ก็จะสูงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ทุกการลงมือสองครั้งของเจ้าตัวม้าน้ำขณะที่ปล่อย skill นี้ก็จะทำการเพิ่มเอลม้าน้ำอีกหนึ่งตนนะครับผมแต่ไม่เกินหกตนนะอารมณ์คือถ้าไอ้เจ้าตัวม้าน้ำมันโจมตีก็จะมีไอ้เจ้าตัวลูกน้ำตัวนี้โผล่มาเรื่อยๆนะครับผมจำนวนหกตนส่วน หนึ่งแสน ปี damage ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งตนนะครับผมถ้าเกิดว่าเรามีหกตน damage มันก็จะเพิ่มขึ้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งถ้าหากลูกทีมของเราที่ฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็จะมี buff ทั้งหมดเหมือนก่อนตายเลยนะสมมุติตอนที่เราตายมี buff โล่มี buff โจมตีมี buff damage อะไรก็ตามเมื่อมันฟื้นคืนชีพขึ้นมา buff พวกนั้นก็จะมีอยู่และสิ่งที่ดีไปกว่านั้นถ้าเกิดว่าทีมของเรานั้นติดพิษติดใบติดมึนติด stun ไอสถานะ debuff ต่างๆทั้งหมดก่อนตายเนี่ยมันก็จะถูกหายไปนั่นเองเรียกได้ง่ายๆเลยว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนของเราฟื้นคืนชีพขึ้นมากลายเป็นเทพไปในชั่วขณะเลยนะสำหรับวงแหวนที่สี่สายกิเลนหนึ่งแสนปีแบบสุดจัดๆครับวงแหวนนี้วิธีการใช้งานก็ไม่น่าจะมีอะไรให้ดูเยอะแยะมากมายนะเรามาเริ่มกันที่ skill ที่หนึ่งเลยก็คือเลือกหนึ่ง unit พร้อมกับมอบโล่ซึ่งจะเป็นโล่ขึ้นมรกตนะครับผมก็เนี่ยก็จะได้อยู่ประมาณหนึ่ง turn หมดจากหนึ่ง turn มันก็จะหายไปแต่ถ้าเกิดเราใส่ซ้ำมันก็ไม่มีผลอะไรนะครับผมมันได้แค่หนึ่ง turn อย่างเดียวเท่านั้นนะต่อให้เราใส่ซ้ำมันก็จะเป็นการฮิวเลือดปกติไม่มีอะไรมากมายต่อมาเนี่ยเป็นการโจมตีปกติครับผมขึ้นเดือดก็ไม่มีอะไรฮะโจมตีไปแล้วก็มีการฟื้นฟูเป็นเรื่องปกติฮะสำหรับสายกิเลนเนี่ยจะเป็นสาย support ฟื้นฟูเลือดอย่างเดียว ล้วนๆนะไม่ว่าจะเป็นการต่อยโจมตีธรรมดาเห็นไหมก็จะมีการฟื้นฟูเลือดแล้วก็มีการเพิ่มพลังวิญญาณด้วยส่วน skill อันสุดท้ายอันที่สี่ก็จะเป็นการ buff เพิ่มเอลนะครับผมให้ตัวละครของตัวมันเองหากเรากดใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็จะเป็นเอลแบบนี้นะครับเหมือนเดิมไม่มีอะไรมากมายครับไม่เกินหกตัวส่วนใหญ่ skill ที่สี่เนี่ยจะมีผลดีๆแบบสุดๆเลยก็ต่อเมื่อเพื่อนเราตายนั่นเองนะฮะมันก็จะเป็นการชุบชีวิตเพื่อนร่วมทีมถ้าเพื่อนเรามีบงมี buff อะไรอยู่เนี่ยมันจะขับสลายไปให้หมดเลยนะฮะเก็บเฉพาะ buff ดีๆไว้ buff ที่ไม่ดีขับสลายทิ้งไปให้สิ้นซากเอาเป็นว่าสำหรับตัวละครตัวนี้นะฮะสาย support ที่ดีที่สุดนะเวลานี้ควรจัดกันไว้นะมีระยะเวลาอยู่ที่สิบวันเดี๋ยวยังไงผมเองก็จะมาเปิดอีกทีหนึ่งภายในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ผมเองขอไปดองตรงดองตั๋วเติมงงเติมเงินก่อนนะแล้วค่อยมาจัดกันที่หลังหลักๆเลยก็น่าจะจัดแพ็คสามร้อยยี่สิบเก้าบาทนี่แหละถ้าเกิดว่าอยากจะเติมถูกๆคุ้มๆ
Okay.
Richman Shop เลยจ้าเติมถูกเติมคุ้มแน่นอนฮะบริการการเติมเงินตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอีกทั้งยังมีเกมอื่นๆให้เราได้ไปเติมกันด้วยนะไม่ว่าจะเป็น One Punch Man หรือ อาร์ วี มีครบครับผมเอาเป็นว่าสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะเพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรยังไงเกี่ยวกับเจ้าตัวม้าน้ำระดับ SSR ตัวละครตัวใหม่ตัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะและก็อย่าลืมก่อนที่จะปิดคลิปวิดีโอนี้จัดกันไป
Okay.
ร้าน Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์มากกว่า สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้มปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียงแอดไลน์ at richman shop หรือทางเว็บไซต์ richman shop dot com เติมเร็วดุจสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องนึกถึง Richman Shop Shop Shop.